อ่ะ เล่นเกมกันต่อดีกว่า ให้พี่ต้าห์อู๋อยู่กับเพื่อน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะฮะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเล่นเกมโกโกวา ชอบมาก ให้ feel แบบ ให้ feel แบบเอ่อยื่นแก้วให้นักร้องสมัยก่อนนะฮะ มีพันแก้วมาไหมฮะพันแก้วมานะฮะ
ครับ
เราจะขออนุญาตนะคะ สุ่มตัวเลขมาเรียบร้อยแล้ว พวกคุณจะมีตัวเลขอยู่ทางด้านหลังนะคะ ว่าเก้าอี้ตัวไหนนะคะ แล้วก็เราจะมาบอก number ทีละรอบนะคะ เอาเป็นว่าตัวเลขทุกตัวเลขจะเกี่ยวข้องกับน้องต้าห์อู๋ทั้งหมดค่ะ พี่แพรว
So in case international fans were wondering, everything that just happened in the costume contest was probably incredibly blasphemous and against religion in multiple different ways. So please don't spread a lot of that information. We're gonna go on to play some games. So, um, each of the numbers, uh, it's gonna be on the back of your seat. So we have chosen some numbers randomly, all of which are associated with Nong Tahu.
โอเค อย่างแรกนะคะ เราจะเลือกที่นั่ง โต๊ะของคุณจะมีกันอยู่ แปด คนด้วยกัน และคำถามนี้จะเกี่ยวกับตัวเลขนี้ค่ะ แมวของคุณออกลูกมาทั้งหมดกี่ตัว
ออกมากี่ตัว เหลืออยู่กี่ตัว
เอากี่ตัว เอาออกก่อนแล้วกัน
ออก
กี่ตัว
เนี่ยเป็นคำถามเดียวเลยฮะ ออกกี่ตัวเหลือกี่ตัว
เออ
ตอบแสดงว่าจะแม่นมาก
เอ อ
So the question is, how many kittens did Nong Tahu's cats
อ่า เหลือกี่ตัวพี่ต้าห์อู๋
and how many are left?
อ๋ออ๋อผมรู้แล้ว สอง
สอง และคนที่เข้ารอบในช่วงต่อไปคือคนที่นั่งอยู่ของทุกโต๊ะ หมายเลขสองค่ะ เก้าอี้หมายเลขสอง
ไหนโต๊ะหมายเลขสองอยู่ไหนฮะ
เก้าอี้หมายเลขสองอยู่ไหนคะ
เก้าอี้หมายเลขสองเก้าอี้หมายเลขสอง
มีทุก นี่ทุกคนมีเก้าอี้หมายเลขสอง โต๊ะแรกนะคะที่จะได้ขึ้นมาเล่นของเก้าอี้หมายเลขสองค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้อายุยี่สิบเจ็ด
โต๊ะยี่สิบเจ็ด เก้าอี้หมายเลขสองขึ้นมา
ต่อยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะฮะ
二十七
Table twenty-seven, chair number two.
ต่อ
二十七 table
ต่อไปเป็นโต๊ะ
第二号第二位
โต๊ะ วันเกิดของคุณเกิดวันที่
เอ๊ะอ๋อผมเกิดวันที่สิบสี่
โต๊ะที่สิบสี่ค่ะ โต๊ะไหนฮะ
ต้น
หมายเลขสองโต๊ะที่สิบสี่
ยากมากเลยโต๊ะหนึ่งอ่ะ
เชิญค่ะขึ้นมาเลย
หมายเลขสองใช่ไหมฮะโต๊ะที่สิบสี่
ใช่ค่ะต่อไปหมายเลขสองโต๊ะที่ปีเกิดคุณเป็นพ่อสอสองตัวท้าย
พอ สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งโต๊ะที่สี่สิบเอ็ดเชิญค่ะโต๊ะเนี่ยมีหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า
ใช่
อ่าต่อไปคอสอล่ะตัวแรกคือ
หนึ่ง
และตัวที่สอง
เจ็ด
หนึ่งเก้านี่ไงอินบทบาท
อ๋อ
เป็นเป็นคนแก่ไงเป็นอินบทบาทแต่ก่อน
ตัวแรกตัวที่หนึ่งตัวสุดท้ายเลขแปด
แต่ตัวที่สอง
I was born in อีจิวจิวปาหนึ่งแปด
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
อ๋อตัวที่สอง
ใช่
อ๋อใช่หนึ่งเก้า
โต๊ะที่สิบเก้าค่ะสองตัวท้ายคอสอหนึ่งเก้า
เก้าแปด
โต๊ะที่เก้าสิบแปด
เราไม่มีเลขตัวเดียวบ้างเหรอฮะอ๋อมีมีมีรอแป๊บนึง่ฮะลุ้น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 
นี โอเคนะฮะโอเคนะฮะต่อไปนะฮะต่อไปวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่ต้าอู๋
วันนี้ที่สิบเอ็ดครับ
โต๊ะที่สิบเอ็ดค่ะเชิญค่ะเดือนอะไรเดือนที่
เดือนมกราคม
ศูนย์หนึ่งโต๊ะที่หนึ่งค่ะ
โต๊ะที่หนึ่ง
เชิญค่ะ
อ้าวโต๊ะหนึ่งฮะเลขสอง
เลขสองค่ะนี่และสุดท้ายนะสองอันสุดท้ายนะฮะปีนี้คศสองพันยี่สิบห้าโต๊ะที่ยี่สิบและโต๊ะที่ยี่สิบห้าเชิญค่ะ
Ladies and gentlemen, the table number twenty and twenty-fifth, please come here. You are เข้ารอบ
ผ่านเข้ารอบ
Yes.
นี่เชิญไปตรงประตูนะฮะประตูทางออกเชิญได้เลยนะคะ
Please go to the entrance.
อย่า
呃，去去路口。
ลูก โอ้เก่งมาก
在等在路口那边，
อย่า
路口，路口，
ชู
路，小路，路口，อ๋อ门口，门口。
นะต่อไปลัคกี้ของเรานอกจากโต๊ะจีนแล้วจะเป็นของฝั่งที่นั่งบัตรนะฮะบัตรที่นั่งนะฮะ
ที่นั่งบัตร
ฝั่งนู้นนะฮะเราจะขออนุญาตส่วนสูงของพี่ต้าอูส่วนสูงเท่าไหร่
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่ดีอ่ะผมไม่แน่ใจว่าผมสูงเท่าไหร่อ่ะ
เอาหนึ่งตัวเลข
หนึ่งร้อยแปดสิบสามแล้วกัน
หนึ่งแปดสามอยู่ไหนคะ
หนึ่งแปดสาม
เล่นเกมนี
สรอดเข้าที่ปากทางเลยนะฮะ
ต่อไปคุณเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ผมเป็นลูกคนที่สาม
ศูนย์สามเล่นเกม สามอยู่ไหนคะศูนย์สามอยู่ไหนคะ อ่ะเล่นเกมค่ะนี่ต่อมาสุดท้ายสุดท้ายคนที่ลงท้ายด้วยนะฮะ สองสองเจ็ดค่ะสองสองเจ็ด สองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองสองเจ็ด
พี่ทำไมไม่รู้ เป็นไรลูก
ได้ไหมฮะ
โอเค เดี๋ยวเราจะอธิบายเกมเกมเป็นอย่างนี้
We will explain the game rules.
เกมชื่อโกโกวานะคะซึ่งคนเกาหลีไม่รู้ว่าโกโกวาคืออะไรด้วยซ้ำ นะฮะเกมนี้เรามาจาก Squid Game หรือ A E I O U นะฮะที่เราจะเคยเล่นกัน เกมนี้คือแฟนคลับจะอยู่ตรงนั้นนะฮะทั้งหมดสิบคน
ครับ
ที่อยู่ตรงนั้นคุณจะค่อยๆเดินขึ้นมา แต่ห้ามวิ่งนะฮะค่อยๆเดินขยับตัวขึ้นมาแล้วคุณต้าอู่นะฮะจะนะจะเป็นคนคอยให้สัญญาณถ้าใครที่ต้าอู่หันไปแล้วขยับคนนั้นตกรอบ <laughs> เก็บกระเพาะปลาไว้ให้ด้วยนะ นะ คุณจะต้องเดินมาจนถึงโต๊ะของออฟโรด นะหาวิธีเดินมาหาวิธีเดินมา
วิธีเดินแบบนี้นะฮะเราจะเดินไปแบบนี้นะครับ
นี่
เราจะไม่เดินผ่านโต๊ะนะ
เดินนี่นะ นี่นะ มานั่งเก้าอี้ตัวนี้นะหลังต้าอู่
ซึ่ง เราจะมีกรรมการซึ่งถ้าใน Squid Game จะเป็นชุดชมพู
ใช่
คือพวกเราทุกคนนะฮะ
อ่า
เอากล้องแผ่นไปเลยนะฮะ
ใครขยับ
คนไหน เราต้องพยายามตัดสิทธิ์เขาให้ได้มากที่สุด
เออ
เพื่อนคนไหนไดโน่คนไหนนับดาวคนไหนของเราที่มาวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมพูดว่าโคโควาโคเทเคียทิเมระ หันมาแล้วไม่หยุด ทุกคนฟ้องได้เลยฮะ
เออว่าคนนี้ไม่หยุด
คนนี้คนนี้คนนี้
เออนะฮะพวกคุณพร้อมเราพร้อมขอพี่แพรว บอกเผื่อมี
Uh, so
inter fan
uh, the game is taken from Squid Game, red, red light, green light, if you might have played that before. So the fan club will move very slowly, no running, only walking, around the tables to where Nong Tahu will be sitting in the middle. He will give the signal for red light and green light, and the people who will keep an eye on whether the rest of the fan club are moving is gonna be everybody else in this room.
เอาเป็นว่าถ้าเราพร้อมแล้วเราจะมาเล่นเกมในสามสองหนึ่ง
โกโกวาอ๋อยัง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 
หันหลัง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 
Where?
ยังไม่พร้อมใช่ไหมฮะ
เออหายใจอยู่หายใจอยู่แต่ถ้าเขาพูดปุ๊บคุณต้องพร้อมแล้วนะคุณเดินได้เลยนะใครพร้อมนะ
งั้นงั้นผมจะหันหน้าก่อน
เออ Are you ready? Let's go three two one
No, they're still not ready.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ากำลังจัดอยู่
รออีกนิด รออีกนิด รออีกนิด
โถเพลงอ่ะ
นะป้าป้ามามา
มันล้อเลียนฉันนะพอไหมฮะ
อ๋อเขาอธิบายเกมอยู่เป็นภาษาจีน
อ่าอธิบายเกมอยู่นะฮะตอนนี้ระหว่างอธิบายเกมนะฮะแฟนๆใน Squid Game ใครขยับตัวเรายิงนะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถยิงได้เราเป็น culture ไทยนะฮะเราจะเป็นการปาด้วยเก้าอี้นะคะ
โอ้โหโหโคตรโคตรดุเลยอ่ะ
อะไรอย่างงี้นะฮะเออใครใครขยับตัวนะฮะเราจะเอ่อปาขนมจีบใส่นะคะหรือว่าอะไรอย่างงี้อ่ะรอหนึ่งท่านนะรอหนึ่งท่านนะโอเคนะฮะ
สู้ๆ Keep my finger crossed 加油
Fighting โอเค
Are you ready?
Are you ready? แปลภาษาอังกฤษนะฮะเชิญค่ะเดี๋ยวให้พี่แพรแปลให้นิดนึงเชิญค่ะ
So we're just going to repeat how to play the game one more time, which is Nong Tahu is going to stand here and give the signal. When he's facing away from you, you are allowed to move. When he fa- turns around, you have to stop moving.
Oh, are you ready? Understand? นะอ่ะสักครู่สักครู่สักครู่นะฮะนี่อ่าเพื่อความเข้าใจและความเท่าเทียมของทุกทุกท่านนะฮะอ่า
เดี๋ยวรอล่ามจีนแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้เลยนะฮะวิ่งมาอยู่นะฮะวิ่งมาอยู่นิดนึง
มาแล้วค่ะ
อร่อยไหมพี่ต้าห์อู๋เมื่อกี้กินอะไรไปบ้าง
ลูกชิ้นกุ้งระเบิด
อ๋อเหรอเออนะฮะแฟนๆนะฮะก็สามารถ enjoy ตรงนี้ได้นะฮะ
พี่สไปฮะมาแล้วฮะของเรามาแล้วครับพี่สไป
หรอพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะฮะ
เดี๋ยวให้พี่พี่ลาพี่ลาภาษาจีนแปลนิดหนึ่งนะฮะ
เชิญค่ะ เริ่มเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วพี่ต้าห์อู๋ประจำที่ นะฮะ
I keep my eye watching, okay?
โอเค
我的眼在看你
ทีมงานช่วยดูนะฮะ
ตาผมกำลังมอง หนึ่งสอง
โกโกวาโกเชื่อเชื่อสิมิดา
อุ้ย
อุ้ย
มีนะ
อุ้ยอุ้ยสองคนนั้นเลยคนที่หัวเราะหยุดนิ่งไว้อย่าขยับ
มีคนหันมีคนหัน ออกจากเกมค่ะออกจากเกมค่ะเดินออกเลยนะทีมงานพา
อุ้ย พี่เสื้อดำด้วยพี่เสื้อดำอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราขยับอ่ะเราอย่า
เธอแหละเธอแหละเออ
ห้ามขยับห้ามขยับ
โกโกวาโกชื่อเชื่อสิมิดา
เร็ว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 
อุ้ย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 
เฮ้ยเก่งอ่ะทำได้ไงอ่ะเออเก่งนะเนี่ย
จริงจริงจริง
เก่งมากเลยอ่ะมีคนขำ <laughs> ว่าหลุดหลุดขำโดนยิงปิ้ว
ใครใคร
เธอขำอ่ะเธอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเธอตุยแล้วเธออย่า
เธอเชิญออกค่ะเชิญออกค่ะ
อย่าขยับ
วิ่งเลย
โกโกวาโกชื่อเชื่อสิมิดา
อุ๊ยเล่นกันเก่งนะเนี่ย
อุ้ย
อากาเจตากิจจิ
สู้ค่ะสู้ค่ะ
โกโกวาโกชื่อเชื่อสิมิดา
ไว้ตายแล้วไว้ตายแล้ว
อุ้ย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 เอ้ยไปเฮ้ยนี่นี่นะนะ
โกโกวาโกชื่อสิมิดา
โอ้โห
ว้ายสไลด์นะชุดดำนะฮะพี่บี้นะฮะใช่ค่ะเชิญค่ะนี่นะฮะ
นี่เราใช้ตาลปัตรสู้กับเราแล้วเนี่ย
วิชอบอ่ะเกมสนุกมาก I love
โกโกวาโกชื่อเชื่อสิมิดา
ว้าย
ไม่น่าเชื่อ
แม่สไลด์ไม่ได้นะคะแม่ชุดแดงนะคะเชิญนะคะมันลื่นนอแม่เออนะคะเชิญนะคะเชิญนะคะแม่ชุดแดงนะคะ
นิ่งไว้ไม่เป็นไรนะครับ
ได้รับของรางวัลนะเดี๋ยวพี่ต้าหูขยับมาเพราะมันใกล้แล้วเพราะว่าจะมีแค่คนที่นั่งเก้าอี้ตัวเดียวหลังพี่ออฟโรดนะคะเออตรงนี้นะคะพี่มิกมาช้าแต่กินเยอะนะคะ
นิ่งไว้เฮ้ยเอ้าเอ้ายังไม่ได้พูดเลย
ยังนะอะไรอะอะไรอะ
สองคน
โอ้ยแพ้เลยอะแพ้เลยอะ
แล้วเกิดแต่กับกู
เนี่ยเธออะแพ้เลยอะอุ้ย
นิ่งไว้
เหมือนทุกคนแบบ set zero ใหม่นะเหมือนทุกคนอยู่ใกล้ๆกันอยู่เออดูไม่ออกว่าใครชนะ
โกโกวาโกชื่อเชื่อสิมิดา
อุ้ย
เฮ้ยเอาเรื่อง
ได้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 
ฉันว่าเธอเหมือนโกโกวานะจริงเธอมาเล่นไหม
ออฟออฟโรดเมื่อกี้หนูนิ่งอะไรลูกหนูหยุดนิ่งทำไมอยากเล่นด้วยอ๋อ
ไปสิไปไปไปอยู่เดี๋ยวไปเอาไปแล้วไปเป็นเบอร์สี่ห้าหก
อย่าขยับนะอย่าขยับนะ อย่าขยับนะ
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
อ้ายอ้ายว้าย อย่าขยับ อย่าขยับนะลูก อ่าอ่าต้าห์อู๋งั้นไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงเก้าอี้ อยู่
ไม่เราก็แกล้งเขาไม่ขยับเขาขยับไม่ได้อยู่แล้วอะ
อย่าขยับ อย่าขยับ
อะไรไม่ได้พูดเลยนะเมื่อกี้ทำไมเขาแอบพรึบมาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่มีเขาไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับ
อ๋อเหรออุ้ยมือมือโดนยิงนะ โอ้โหเหมือนแป้งเอ้ยยังไม่ได้ร้องเลย
อุ๊ยอุ๊ย เอออยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ยังไม่ได้ไปไหนเลย
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
ไหนแฟนคลับ แฟนคลับคนไหนห้ามขยับนะ
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
ตายแล้วตายแล้ว
อย่าขยับ
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
ว้าย อุ๊ย ใคร พี่ต้าห์อู๋ต้องไปอยู่ข้างหลังเก้าอี้ไปอยู่หลังเก้าอี้นะอ่า
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
อุ๊ย มีคนขยับขยับขยับมีผลักเพื่อน
มีการสะดุด มี
ดันเพื่อนเลย
มีการมีการฆ่าตัดตอนกันเกิดขึ้น
ด้านหน้านะ คนด้านหน้าออกนะฮะ เมื่อกี้ขยับนะฮะ
มีคน
แสดงลาย
มีคนเล่นเป็นอะไรนี้
เอ่อทีมงาน
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮะ
เฮ้ยเล่นเป็นนะเนี่ยเขาต่อไปแถวยอก็ยอเอ้ยเอาตาย
อ่าออกค่ะออกค่ะ
นิ่งไว้
เหลือสี่คน ใครจะนั่งเก้าอี้คนแรก
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
ว้ายตายแล้วออฟโรดดูลุ้นกว่าคนอื่นอีก
โกโกวาโกชิเทียชิมิดา
เอ้ย
มีผู้ชนะแล้วค่ะ เสียงหาย
ขอบคุณนะคะ谢谢 Thank you so much 很棒很棒
และของรางวัลนะฮะของผู้ชนะนั่นคือคุกกี้กล่องแดงหนูชูอย่างนี้ด้วยลูกหนูชูหนูชูใหม่ชูใหม่ลูกชูใหม่เย้
很棒ไม่เล่นมาเล่นมาแทบตาย
เออชูไว้ชูไว้ลูกได้กูกินเสร็จอย่าลืมเอาได้เข็มอะไรเก็บในนี้ได้นะลูกนะเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตมอบเวทีตรงนี้ให้พี่ต้าห์อู๋นะคะกำลังเดินมามอบเวทีตรงนี้ให้กับพี่ต้าห์อู๋กับโชว์สุดพิ